สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับเจตาพารวยอีกเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะเจตาจะมาวางแนวทางของเลขล็อกกิกค่ะ บวกกับอเพชรเนาะเลขเพิ่นเข้าไปเต็มๆเลยค่ะสองงวดติดเนาะล็อกกิกบวกอเพชรค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกัน จ้านี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของล็อกกิกเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้เลขเพิ่นออกเต็มๆเลขล็อกกิกเนาะค่ะ ช่องเพิ่นก็ล็อกกิกพารวยเนาะค่ะ ไปติดตามกันได้เนาะคันไปผ่านมาพอมาเห็นทางในช่องของเจตาเนาะค่ะ ติดตามได้ล็อกกิกพารวยเนาะเลขเพิ่นเข้าวิ่งโลดเข้าศูนย์เนาะค่ะหนึ่งศูนย์แบบบ่ได้กลับเลยพี่น้อง เข้าเต็มเต็มเนาะเลขล็อกกิกถือว่าเพิ่นดังเพิ่นปังเนาะเลขเพิ่นเข้า มีไผได้มีไผโชคดีนำล็อกกิกบ่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ล็อกกิก มีไผได้ไหมหมานบ่น้อพอได้ซื้อปลาทูบ่เนาะเลขล็อกกิกวันที่เจ็ดเพิ่นไขมาแล้วเด้อค่ะ เพิ่นหมานเมื่อคืนนี้เนาะไผได้ก็ดีใจนำค่ะ ดีใจนำผู้ใดได้ แนวทางของลาวพัฒนา ดีใจนำค่ะ จังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิกเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะเอาเตรียมแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้วันที่เจ็ดไปลุ้นกันใหม่เนาะของเลขล็อกกิกมาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดล็อกกิกให้มาสองกับสามค่ะสองตัวก็หกหางคือเก่าเนาะค่ะสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหกเบิ้ลก็จะสองสองสามสามสามตัวสี่หางเนาะสองสามสี่สองสามห้าสองสามหกสองสองสามเน้นเจาะสองตัวสองสี่สองสองสี่สามสี่เนาะค่ะสองหกสามหกตัวเน้นตัวเจาะของเลขล็อกกิกค่ะพี่น้องชอบกระจัดแคปหน้าจอไว้ว่าซั่นก็เขียนไว้เนาะค่ะ ตามกันต่อของล็อกกิกเนาะ สามตัวสี่หางนี่เน้นเจาะของเพิ่นสองสามสี่เด้อค่ะ สองสามหก มีสองหางเนาะเพิ่นเน้นเพิ่นเจาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเนาะค่ะ ให้เข้าไปติดตามเลขล๊อคกิ๊ก ตามต่อเอาไม่เนาะค่ะไปไม่อีกให้โชคให้หมาน ให้โชคดีกันทุกคนกับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในวันที่เจ็ดเนาะ ต่อไปค่ะต่อไป ของอเพชรค่ะ อเพชรเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ เข้าบน เลขออก บนสองตัวหนึ่งศูนย์เนาะ ของเพิ่น เข้าไปศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเพิ่นเข้าไป เลขออกหนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าบ่หลุดนะพี่น้อง มีไผใดไผมานำอเพชรบ่ มีใครติดตามมั่ง เอฟ ซี ของอเพชรเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้า กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามา รับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะ แต่แนวทางของอเพชรเมื่อคืนนี้วิ่งรูดเข้าศูนย์ เพิ่นก็เข้าไปอันนี้ศูนย์หนึ่งเนาะ หนึ่งศูนย์ นี่ตัวกลับ เพิ่นเข้าตัวนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าเข้าไปซื้อแต่ว่าก็ บ่ได้เดะเนาะพี่น้องเนาะ เอาเจตาเจ้าคืออั่น ว่ามันเข้า เข้าให้เบิ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ แปดหนึ่งศูนย์ เข้าไปศูนย์หนึ่ง เข้าเข้าแบบบ่ได้บ่เจตาว่าติแม่นเข้าไปแบบบ่ได้เงินบ่พี่น้อง นี่แหม โอ้ขออภัยหลายๆเนาะเอาให้เบิ่งต้น แบบ เอาให้เบิ่งเบิ่งแบบผิดต้นนี้เนาะพี่น้องอ้าวเจตาเจ้าก็ได้ ขออภัยหลายๆเนาะค่ะ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่อเพชร อเพชรลาวพัฒนาวิ่งรูด หกกับศูนย์ค่ะ สองสองตัวหกหาง หกสามหกสองหกศูนย์ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สี่ค่ะเบิ้ลก็หกหกศูนย์ศูนย์ สามตัวสองหาง ศูนย์ ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสอง ศูนย์หกศูนย์ หกหกศูนย์ วันที่เจ็ด ตามกันต่อไปใหม่เนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เลขบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านแทนอเพชรเด้อค่ะ เลขเพิ่นบ่เข้า กราบขอโทษขออภัย ไปต่อค่ะ ไปเบิ่งชอชัยชาญนี่ก็ เลขหลุดไปเนาะค่ะ ชอชัยชาญ เลขเพิ่นก็บ่เข้า วันที่ห้าเนาะ ไปใหม่มือใหม่ วันที่เจ็ดตามกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าไผยังตามชอชัยชาญอยู่เนาะ ตามกันใหม่ ตามเบิ่งใหม่ พิจารณาใหม่ แนวทางใหม่วันนี้มาแล้วค่ะ ของวันที่เจ็ด ชอชัยชาญ วิ่งรูดก็จะมีสองกับศูนย์ค่ะ สองตัวหกหาง สองเจ็ด สองแปด สองหก ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หก เบิ้ลสองสอง ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปด สองศูนย์หก ศูนย์ศูนย์สอง ตัวนี้จอเพิ่นศูนย์เจ็ดกับสองแปดกับ ศูนย์หกเด้อค่ะ เบิ้ล เอ่อ สามตัวเนาะ สามตัวสี่หางนี่ก็จะมีศูนย์สองแปด สองศูนย์หก แคปหน้าจอค่ะ คันไผชอบแนวทางของชอชัยชาญ ชอบก็จัดค่ะ บ่ชอบก็ผ่านไปเนาะ หลายๆเซียนเฮาก็เบิ่งเอา ชอบผู้ใดก็จัดของผู้นั้นล่ะค่ะ มักของไผก็จัดเอาเนาะ เอาตามใจท่านผู้ชมนะคะ มักของไผก็จัดไป ล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เข้าไปแปดเนาะค่ะ เข้าไปวิ่งลูดเข้าตัวเดียวเนาะ ล็อกเทียนทะเล กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบคุณหลายๆ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เลขบ่มีไผฮู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะ ทุกตัวคือแนวทางเนาะค่ะ เอามาวางเป็นแค่แนวทาง เนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะ เป็นแนวทางเสี่ยง ดวงเบิ่ง ของมักเฮาก็จัดเนาะค่ะ เอาวิ่งรูดลาวพัฒนาของล็อกเทียนทะเลค่ะ มื้อวันที่เจ็ดนี่ วิ่งรูดเก้ากับเจ็ด สองตัวหกหางเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ สามตัวสี่หางเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ ไปชอบก็จัดเด้อค่ะ ขัดกับเลื่อนผ่านไปได้เนาะ เก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ ตัวเน้นเจาะเพิ่นกับเจ็ดศูนย์สองหางเก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่องของเจตาพารวยเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนค่ะ กับลาวพัฒนา ผู้ใดโชคได้มานก็ดีใจนำเนาะตามกันต่อมือใหม่เนาะค่ะพี่น้อง วันใหม่ไปใหม่เนาะ ธรรมดา กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคดีมีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ให้มีโชคเด้อค่ะ กลับมาให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ